สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาคุยกับเสี่ยกุยรัชดาเจ้าของฉายาเจ้ากรมพระทองคำ พระทองคำที่เสี่ยกุยมีก็มากที่สุดที่ขึ้นชื่อก็คือพระหลวงปู่ทวดนอกจากพระหลวงปู่ทวดแล้วเสี่ยกุยยังมีพระอีกเป็นร้อยร้อยหน้าทั้งพระกุแล้วเหรียญพระเกจิที่คนอื่นๆมีวันนี้เสี่ยกุยจะมาพาชมพระ ขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลอยุธยาที่เสี่ยกุยมีอยู่จำนวนไม่น้อย
สวัสดีครับ ผมกุ๋ยรัชดา วันนี้เรามาพบกับแฟนๆพระเครื่อง ในวันศุกร์ที่ 5 มิถุนายน 2563 วันนี้เราจะมาคุยกันอยู่ก็คือ แฟนๆพระเครื่องน้อยคนที่จะรู้ว่าผมมีเก็บพระอะไรบ้างนะครับเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่จะคิดว่าผมเน้นไปเรื่องพระทองคำ ตั้งแต่พระกหลักร้อยปี มาถึงปัจจุบันแต่ผมจะบอกตรงๆว่าพระใหม่ผมไม่เล่นนะครับเพราะพระใหม่เป็นพระปั่นคุณพระทองคำ ของใหม่ๆที่สร้างมาคุณซื้อเขามาวันนี้คุณขาดทุนในพรุ่งนี้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเก็บเฉพาะ พระที่มีคุณค่าในประวัติศาสตร์แล้วก็มีมูลค่าเพิ่มในอนาคตเท่านั้น แต่วันนี้ที่ผมจะเปิดว่าน้อยคนที่รู้ว่าผมมีขุนแผน กุของวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับแล้วผมก็เดี๋ยวจะเล่าถึงเรื่องของ ขุนแผนปลอมมาแบบชนิด เรียกว่า หัวเราะฟันร่วงเลยนะครับแต่ตอนนี้ผมจะให้ท่านดูว่าวัดใหญ่ชัยมงคลทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์แขนอ่อน ผมมีทั้งนั้นนะครับ อันนี้คุณสามารถดูได้ตรงนี้นะครับซึ่งน้อยคนที่จะรู้ว่าผมมีเก็บพระเหล่านี้นะครับ
เฮียครับ เก็บมานานยังพระขุนแผนกุวันนี้
เก็บมาตั้งแต่นมนานเลยแต่ว่าผมไม่เคยที่จะมาโชว์หรือไม่เคยอะไร เพราะ มันไม่ใช่ พระที่ใกล้ๆว่าที่ผมสุดยอดที่สุดที่ผมยอม เก็บเข้ามามากที่สุดก็คือทองคำ
ทองคำ เนื้อผงเนื้อพระกุต่างๆเฮียมีครบทุกกุเหมือนกันเกือบจะครบ
ผม เอาที่ว่าชาวบ้านนิยม
ชาวบ้านนิยม
ผมมีหมด
ครับ
แต่ว่าโชว์บ้างไม่โชว์บ้าง
แต่จะเน้นพระทองคำ
คือทองคำกับสมเด็จเป็นหลัก
ครับ
ใครจะคิดว่าขุนแผน วัดใหญ่ชัยมงคลผมมีถึงเป็นโหล เป็นโหล
ครับ
แล้วผมก็ไม่เคยเอามาเปิดเผยครั้งนี้ผมมาเปิดเผย
ครับ
แล้วก็จะเปิดเผยอย่างเดียวไม่ว่าผมจะพูดถึงพระในองค์กรหนึ่ง ที่จอมเล่นพระปลอม
เฮียครับ เฮียมีพระขุนแผนกุวัดอัมพวันด้วยเหรอ
นี่ไง
เดี๋ยวก่อนเอ้า
ผมซื้อมา
กี่แสน
ไม่ได้กี่แสนผมซื้อมาไม่กี่พันบาท
ตอนออกมันเป็นแสนไม่ใช่เหรอเฮีย
เพื่อเอา มาเทียบ เขาออกมา 4-5 แสนบาท
เฮียไม่ซื้อตอนนั้น
ที่ผมจะพูดถึงองค์กรหนึ่งเดี๋ยวเรามาเล่าที่หลังก็ได้นะครับที่นี่คือ
ครับครับผม
นี่นะครับ นี่คืออัมพวัน ซึ่งปัจจุบันเล่นหลักพัน นะครับแต่อดีตองค์กร ไม่รู้อะไรเลย เช่ากัน 4-5 แสน เพราะฉะนั้นผมถึงพูดว่าสิ่งที่เล่นเราต้องมีประวัติศาสตร์กับวิทยาศาสตร์หลักฐานที่จับต้องได้ไม่อย่าไปเชื่อลมปาก
ครับ ครับ
จากเมื่อก่อนปั่นกัน 4-5 แสนผมเชื่อว่าคนที่รับเคราะห์มีมากมายซื้อกันหลักหลายแสนหลายหลายแสนแต่ปัจจุบันแค่หลักพันนะแล้วก็มีองค์กรอุปโลกไปตั้งว่าเป็นวัดอัมพวันจริงๆแล้วย้ายวัดก็ไม่ถูกเก๊ก็คือต้องเก๊ไม่ใช่ไปย้ายวัดเพื่อให้มันถูกไม่ถูกนะครับ
ครับ
ผมเป็นคนค้านคนแรก คนสร้างก็คืออยู่เชียงใหม่แล้วเผาจากเชียงใหม่
อยู่เชียงใหม่ ครับ
นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเล่าเรื่องรายละเอียดเพราะฉะนั้นการที่ใครหรืออุปโลกเที่ยวไปย้ายวัดนู้นวัดนี้มันก็ไม่ถูกเก๊ก็คือเก๊
ครับ
ไม่ใช่บอกว่ามาเป็นอัมพวันแล้วก็จะบอกว่าเป็นตั้งให้เป็นวัดอัมพวัน
ครับ
ไม่ถูก
ครับ
ก็พระเก๊นะครับเก๊ก็คือเก๊ไม่ใช่มาบอกว่าอัมพวันมันไม่ถูกจะเจอที่ไหนก็เก๊
เฮียซื้อพาเพื่อศึกษา
ผม เอาอย่างนี้ก็ได้บอกเลยก็ได้ผมซื้อจากพี่วันชัยแห่งหนังสือพิมพ์บ้านเมือง
ครับ ครับ
เพราะพี่วันชัยก็ได้มาฟรีเพราะรู้แล้วมันเป็นพระเก๊ก็ฟรี
ครับ ครับ
ผมขอเช่ามาน้ำใจแบ่งมาที่ผมเอามาเพื่อมาเปรียบเทียบให้รู้ว่าเก๊กับแท้นี่มันผิดกัน
ครับ ครับ ขนาดไหน
เยอะพอสมควร
ครับ
นะครับเพราะผมยอมเช่ามาไม่กี่พันบาทแบ่งจากพี่วันชัยมาก็เพื่อมาเปรียบเทียบกับของที่มีอยู่เราพระแท้ยังไงกับเก๊เก๊ยังไง
กับที่มีอยู่ ครับ
เก๊ยังไงก็ไม่เหมือนแท้นะครับมันยังมีให้เห็นอีกตั้งเยอะแยะถ้าหากว่ามีโอกาสมาเปรียบเทียบ
ครับ ครับ
นะผมมีไว้เปรียบเทียบ
เฮียครับ
ผมมีของวัดใหญ่ชายมงคลผมมีเป็นโหล
ครับ
แต่นี่คือผมเก็บอยู่ 5-6 องค์ที่อยู่ในตู้เซฟใกล้ๆก็เลยหยิบออกมาดู
ครับ เฮียครับพระเก๊ที่องค์กรอื่นอะไรเล่นเก๊กันมีอะไรบ้างครับที่เฮียได้ยินมา
โอ้โหเราจะพูดถึง หรือจะไว้คลิปหลัง
พูดเลยมาว่า
พูดเลยนะเอาองค์กรอุปโลกที่ไม่มีความรู้
ครับ
นะครับเที่ยวอุปโลกพระยังย้ายวัดก็เขาเป็นคนย้ายอีกนะครับมันไม่ถูกนะครับเก๊ก็คือเก๊
ครับ
นะครับเอาพูดถึงตรงนี้เลยนะว่า กุ
อัมพวัน
ไม่ยามาวันนะพระเก๊เลย
พระเกตอ่ะ
เจดี เท่าที่ผมรู้มา
ครับ
เจดีที่ห่างคลอง ใกล้ที่สุดก็ประมาณห่างกัน100 เมตร
ครับ
แล้วพระมันจะบอกเจดีล้มอยู่ในคลองได้ยังไงห่างกันตั้งเป็น100 เมตร
ครับ
การที่ล้มเจดีล้มแล้วอยู่ตกอยู่ในคลองมันจะต้องห่างกันแค่เมตร2 เมตร3 เมตรแล้วล้มแล้วลงไปถึงจะลงไปในคลองได้
อันนี้เป็น100 เมตร
นี่เจดีนี่ องค์เจดีสุดท้ายนี่ห่างกันไป100 เมตร
ครับ
แล้วมันจะล้มลงไปได้ยังไงคือจงใจเอาไปทิ้งไว้ในคลองแล้วเพื่อไปงมบอกว่าเจอ
ครับ ครับ
มันประวัติศาสตร์กับวิทยาศาสตร์มันไปกันไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มีอีกองค์กรหนึ่ง เจาะจงมาฉีกหน้าองค์กรอุปโลกที่อยู่แถวงามวงวาน
ครับ
จัดประกวดพระเอามาแจกขุนแผนอัมพวันนี่แหละเอามาแจกฟรี
เฮียได้แจกมาด้วย
คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอผมไม่ได้รับแจกแต่คุณรู้ดีในงานนั้นประกาศกันคมคามเลย
เฮียก็ได้ ครับ คือเอามาเป็นพระแจกฟรีในงานประกวดพระ
แล้วคุณคิดว่าอีกองค์กรหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
แล้วคุณคิดว่ามันจะขัดแย้งกันอยู่ตรงไหน
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็คือแต่ทางนู้นไม่บอกว่าวัดอะไร
ครับ
เพราะรู้อยู่แล้วเก๊เผามาเขาก็ได้ฟรีมาเพราะขอเข้ามาขอฟรีเอามาแจกในงาน
ครับ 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 ประกวดพระ
ประกวด แล้วคุณคิดว่าคนที่ รับเคราะห์ไปหลายๆแสนนี้จะเป็นยังไง
ครับ
นั่นคือมาจากองค์กรอุปโลกทั้งนั้นอยู่แถวงามวงวานน่ะนะ
ครับ ครับ
ที่เอาที่วันนี้คุยกันถึงไหนไหนพระเก๊คุยแล้ว กูแรกที่ผมพูดถึงก็คืออัมพวันกูที่สองก็คือนาดูลนะครับกูที่สามขุนอินประมูล นะครับอันที่สี่หลวงปู่ทวดปี24นะครับแล้วหลวงปู่ทิมปี17 18นะครับพวกนี้เป็นพระเก๊ทั้งนั้นนะครับที่องค์กรอุปโลกขึ้นมาให้เป็นพระแท้ แล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะมีช็อตเด็ดนะครับที่จะพูดถึงแต่ว่าตรงนี้ก็พูดนิดหน่อยกันแล้วกันว่า ท่านที่เคยซื้อพระจากองค์กร แถวนี้แถวงามวงวานแถวนี้ พระนี่ผมว่า 50% เป็นพระเก๊ไม่จำกัดอยู่ที่สมเด็จพระเกือบทุกชนิดที่ผมเล่ามาตะกี้นี้ก็มาจาก กลุ่มนี้นะครับ
เฮียครับ เล่าเรื่องหลวงปู่ทวดปี2524หน่อย
ปี24นะครับคนที่กวาดซื้อหมดวัดก็คือต้องขออนุญาตถึงเอ่ยถึงท่านก็คือคุณวุฒิ
ครับ
ที่
อยู่ TOT
อยู่ TOT นะครับเป็นรองผู้อำนวยการ TOT ปี24เขาคว้านซื้อหมด แล้วก็ไปเล่นแล้วก็พระเขา ก็ติดรางวัลที่หนึ่งมามีองค์หนึ่งติดที่หนึ่งมา 7-8 ครั้ง
ครับ
มาตลอดอยู่ๆก็มีโผเก๊มาปี24แล้วก็งานประกวดรับของเก๊โดยเอาของแท้ถีบทิ้ง
ครับ
แล้วพอโวยวายขึ้นมาจนสุดท้ายโวยวายองค์กรนี้ก็เลยตัดคำว่า24ไม่เล่น มันไม่ถูกนะครับวิธีการทำนี้พระแท้ก็ยังคือต้องเป็นพระแท้คุณจะต้องไปหาพิสูจน์พระแท้ของใครพระเก๊ของใคร
ครับ
คุณจะบอกว่าเอ้ยเมื่อมีเก๊กับแท้ปนกันอย่างนี้เอ้ยตัดเอาทั้งหมดออกไม่ประกวด ไม่ถูกนะครับ เพราะผมถือว่าผู้คนที่ตัดสินใจที่ไม่ ไร้ความสามารถคุณต้องไปหาวิทยาศาสตร์ประวัติศาสตร์กับหลักฐาน เมื่อประวัติมันมีการสร้างอยู่ปี24แท้ๆ
ครับ
แล้วคุณปล่อยให้เขาอุปโลกปี24เก๊เข้ามาปะปนในการงานประกวดแล้วไปเขี่ยของแท้ออก มันไม่ถูกเพราะฉะนั้นวันนี้จำเป็นผมจะมาพูดถึงก็คือเอาวันนี้คุยถึงแค่5กุนะ
อย่าง
1อัมพวัน2นาดูล3ขุนอินประมูล4หลวงปู่ทวดปี24 5ปู่ทิมปี1718นะครับผมนี่เป็นคนรังเกียจ ไอ้ที่อุปโลกนะครับผมเป็นคนตรงๆพูดตรงๆพวกนี้สิ่งเหล่านี้ก็มาจาก
ครับ
องค์กรแถวงามวงวานนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นคุณจะไปย้ายวัดไว้อะไรเก๊มาจากเชียงใหม่แล้วไปออกที่แล้วไปโผล่ที่อัมพวันแล้วก็จะบอกว่าให้เป็นอัมพวันทีแรกมาย้ายมาบอกว่าเอาเข้ามาที่ วัดใหญ่ชัยมงคลเมื่อไม่มีใครยอมรับว่าเป็นวัดใหญ่ชัยมงคลเพราะมันต่างกันก็เลยบอกว่าอย่างนั้นไปออกมาที่อัมพวันมันก็ไม่ถูกอยู่ดีคุณไปย้ายวัดแล้วเอาวัดคนอื่นมาเปื้อนในเรื่องของ พระเก๊คุณทำไปได้ยังไงคนที่มีความคิดไม่สมควรนะครับเก๊ก็คือต้องเก๊ออกไปไม่ใช่มาย้ายวัดเดี๋ยวอีกหน่อยก็มาสร้างพระใหม่แล้วก็มาย้ายวัดอีกพอวัดนี้ไม่รับก็บอกเอาของวัดโน้น มันไม่ถูกนะครับเพราะฉะนั้นผมเตือนแฟนๆพระเครื่องถ้าได้จาก เช่ามาจากในแถวนี้ พระเก๊ 50% นะครับโดยที่อุปโลกขึ้นมานะครับจากคิดดูว่าเหยื่อที่องค์ละ 4-5 แสนแล้วเหลือแค่หลักพันคุณไปคิดเอาเองว่าใครจะเป็นผู้รับเคราะห์
เฮ้ยเฮียเขาบอกเขาเล่นพระมาตรฐานสายสากล
ผู้เช่าจะเป็นคนรับเคราะห์ สายสากลอะไร
<laughs> เอ้า
สากลแบบไหน
เขายืนยันกับคือเขาพระสายมาตรฐานสายสากล
ผมถามมาเรื่องสมเด็จหรือถามหลายๆอย่างจนทุกวันนี้5 เดือนยังตอบผมไม่ได้เลยว่ามีอะไร ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งใช้
ครับ
ลมปากมาพูด ได้ยังไงคนเราการตั้งองค์กรมันจะต้องมีหลักฐานประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ไม่ใช่แม่เอามาพูดด้วยลมปาก
เฮียครับเฮียเชื่อไหมกรณีพระหลวงปู่ทิมเนี่ย สร้างปี1718แล้วหลวงปู่ทิมตายเลย
เอาเท่าที่ผมรู้เอาเท่าที่ผมรู้
อ่า ครับ
สร้างท่านสร้างมาตั้งแต่ปี 2400 กว่า
ครับ
ปลายๆโน่น
ครับ
นะครับไม่ใช่มาสร้างกันปี 2517 18 แล้วตายเลย
ครับ
ไม่มีแล้วครับ เพราะฉะนั้น
ครับ
ไอ้17น่ะที่เล่นอยู่น่ะ
ครับ
เกสัก 90%
ครับ
นะครับไอ้พระท่านน่ะสร้างมาตั้งแต่ปี 2400 กว่าโน่น
ครับ
ถึงแม้ผมไม่ชอบปู่ทิม
ครับ
นะครับเกเนื่องจากมันเกเยอะแล้วเป็นราคาพระปั่นในท้องตลาด
ครับ ครับ
พุทธคุณก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะส่วนใหญ่เป็นเกิดจากการปั่นของไม่กี่ตระกูลเพราะฉะนั้นผมไม่เล่น
ครับ
นะครับ
เฮียครับในเว็บไซต์ของเฮียนี้มีโชว์อะไรบ้าง เว็บไซต์กุยและ
ในเว็บไซต์ผมเหรอคุณไปดูคุณวันหนึ่งถ้าตั้งใจดูทั้งหมดวันหนึ่งคุณดูไม่หมดนะครับ
ครับ
ตอนนี้นะตอนนี้คนดูในเว็บไซต์ผม 520,000 กว่านะครับ คุณสามารถไปเปิดดูในเว็บไซต์ได้นะครับแต่ผมจะเตือนนะครับ
เฮียครับ ครับ
แฟนๆพระเครื่องอย่าตกเป็นเหยื่อขององค์กรทั่วไปนะครับคุณต้องใช้ ความระมัดระวังแล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะเตือน พระทุกชนิดที่เล่นต้องมีประวัติที่ไปที่มาหลักวิทยาศาสตร์ต้องมีรวมทั้งหลักฐานต้องจับต้องได้อย่าไปเชื่อกลุ่มหนึ่งหรือองค์กรใดองค์กรหนึ่ง ส่วนใหญ่นี้ไม่มีความรู้เพราะฉะนั้นจึงมีมาตรา 341 ไว้จัดการกับพวกนักต้มตุ๋นฉ้อโกงโดยเฉพาะกับเรื่องอุปโลกพระเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดเสียงดังหรือไม่เพราะแต่ผมหวังดีกับแฟนๆพระเครื่องทุกท่าน ถ้าคุณท่านไม่ดูของผมคุณจะ ไม่มีรู้เรื่องประวัติจริงๆอีกเยอะแยะเลยนะครับเพราะส่วนใหญ่มันสร้างจาก อุปโลกทั้งนั้นเดี๋ยวผมมีช็อตเด็ดที่จะให้ท่านดูในคลิปหน้านะครับ
สวัสดีครับ